ทำไมพี่หนิมแล้ว
ช่วงนี้เราจะคุยกับน้องหนิมนะครับ รู้ว่าน้องหนิมเนี่ยเป็นคนที่ภาคภูมิใจ กับการเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ
เพราะว่าน้องหนิมเนี่ยจริงๆแล้วถือว่า เป็นคนที่มีลูกทุ่งในหัวใจประมาณแบบนั้นนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่า คนฟังน้องหนิมขึ้นมาร้องลูกทุ่งขึ้นมาร้องลูกทุ่งแล้วเกิดเขาอาจจะ บอกว่า นี่เป็นนักล่าฝันบ้านนอกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้น้องหนิมจะเสียใจไหมจะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เสียใจหรอกค่ะ ก็คือ ถามว่าบ้านนอกไหมหนูก็บ้านนอกค่ะ ก็คือเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่มาตามหาความฝัน แล้วก็มาตามหากับเพลงที่หนิมรักด้วยก็คือเพลงลูกทุ่งอะค่ะ
บ้านนอกนี่อยู่ที่ไหนครับ
เชียงรายค่ะ
เชียงราย
เชียงราย
สวยมาเชียว
ไม่เห็นนั่นเลยอ่ะ
นะครับสวยทีเดียวนะครับน้องหนิมนี่นะครับทีนี้ คราวที่แล้วร้องเพลงอะไรนะ
แต่งงานกันเหอะค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
แต่งงานกันเหอะค่ะ
แต่งงานกันเถอะ
ค่ะ
แล้วเจอยัง
ค่ะ
ชวนใคร
<laughs> ก็
ยังไม่บอกใช่ไหม
ค่ะ
แต่เคยชวนไหมมีคนเคยมาชวนว่า หนิมแต่งงานกันเถอะ
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยมีนะครับ
ค่ะ
ยังเรียกว่ายังโสด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ หนุ่มๆฟังแล้วก็คงจะดีใจนะครับเคยร้องเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยให้แฟนๆฟังกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ชอบกันมากวันนี้เพลงโจทย์ที่น้องหนิมได้นี่จะเป็นเพลง
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ดาวเรืองดาวโรยของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
เคยได้ยินกิตติศัพท์คุณพุ่มพวงไหม
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมคะเธอเป็นราชินีลูกทุ่งที่โอ้โหร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรถ้ามาเข้าอยู่ในปากเธอนะครับ ได้ฟังเป็นด้วยเสียงของเธอเนี่ยเธอร้องเพลงลูกกรุงอย่างเพราะเลย แต่ว่าร้องในสไตล์ของเธอนะครับแล้วร้องเพราะมากไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามนอกจากนั้นแล้วเธอเป็นนางเอกภาพยนตร์
ใช่
หลายเรื่องทีเดียวนะครับคุณพุ่มพวงเนี่ยโอ้โหดังมากเลยตอนนั้นในช่วงนั้นผมว่า คงไม่มีใครรู้จักพุ่มพวงนี่น้องหนิมนี่เกิดทันตอนที่เธอขึ้นถึงขีดสุดไหม
เกิดทันค่ะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไร
ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
แต่ฟังเพลงของคุณพุ่มพวงเยอะใช่ไหมฮะ
ฟังมาเยอะ
เพลงอะไรของคุณพุ่มพวงที่น้องหนิมชอบมากที่สุด
เพลงนี้ละค่ะ ดาวเรืองดาวโรย
เพลงนี้เหรอคะดาวเรืองดาวโรยอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยของคุณพุ่มพวงเนี่ยลอง
ค่ะ
ขอ คุณพุ่มพวงได้ไหมว่าให้เป็นกำลังใจให้แต่ว่าบอกเธอว่าไม่ต้องมาที่นี่ ให้ส่งแต่แรงใจเข้ามาเพราะถ้ามาที่นี่ อาจจะไปก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ เห็นนะคะ ไม่ว่า พี่พึ่งพุ่มพวงจะสถิตอยู่ที่ไหน วันนี้หนิมจะร้องเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวง หนิมอยากจะขอความเมตตาจากพี่พึ่งพุ่มพวงมอบ ความน่ารัก ความเป็นที่รักของทุกคนให้กับหนิม ขอให้หนิมได้เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะคะ
น้องหนิมครับ โอ้น่ารักมากน้องหนิม V9 ครับเชิญครับ แล้ววันนี้น้องหนิมก็จะมา ร้องเพลงของราชินีลูกทุ่งซึ่งยังอยู่ในหัวใจของพวกเราไม่รู้ลืมเลยนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์กับเพลงดาวเรืองดาวโรยครับ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง ในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเลืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำยอดย่อ กันเกลียวกราว ด้วยภาษา วิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้ายังภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มสาวมา เรียกอีมา ดาวโรย พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เรียกข้ามา ดาวโร
สมบูรณ์สมบูรณ์แบบ
V9 ครับ น้องหนิมครับ เชิญพี่ปังครับ
โอ้โห ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นคนคอมเมนต์คนแรกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องขอบคุณ True Academy Fantasia นะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้ฟังน้องหนิมกลับมาร้องเพลงให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเหมือนกันเลยกับน้องพริ้งนะครับพกความมั่นใจมาเต็มที่
เห็นหน้าก็ขำแล้วนะครับ
แล้ววันนี้พี่ว่าทำได้ 100% เลยครับ
ไม่ต้องเล่น Perfect
ขอชมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ชอบ ตอนสัมภาษณ์ตอนอาต้อยสัมภาษณ์นะครับบอกว่าเราเป็นคนบ้านนอกดีนะครับไม่มีอะไรผิดเลยเพราะขนาดพี่เนี่ยเป็นคนนอกบ้านพี่ก็ยังไม่อายที่จะบอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อกี้บอกว่าพี่อยากพูดคำนี้มานานแล้วอาต้อยถามว่าเคยมีใครมาถามหรือยัง พี่จะพูดเลยละกันนะครับ น้องหนิมจ๊ะ แต่งงานกันเถอะ หมายความว่า แต่งงานกันเถอะหมายความว่าถ้าน้องหนิมเจอใครที่ดีเขาคนนั้นเป็นคนดีก็แต่งงานกันเถอะแต่งงานกับเขาเถอะนะครับขอให้น้องหนิมโชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณปังครับ ใจหายเลยนะฮะ คุณปอนครับเชิญครับ
ครับน้องหนิงครับ น้ำเสียงน้องหนิงคือตั้งแต่มาจากบ้านแล้วนี่คือเสียงดีมากนะครับ ลูกคอ โดยเฉพาะเทคนิคการร้องแบบลูกทุ่งนี่ดีมากครับ ก
สองละสองละ
ารควบคุมเสียง นะครับ การร้องบนเวทีทำได้ดีมากครับ โดยรวมๆไปถึงพวกพลังเสียงหรือว่า power ก็ดีมาก
ดีมากครับ
ปกติพี่จะตั้งใจว่าจะไม่พยายามชมมากเวลาคอมเมนต์แต่สำหรับน้องหนิมนี่ก็
สรุปแล้ว
ดีมาก
ดีมาก
ครับขอบคุณครับต่อครับ คุณตาลครับ
ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกคำแรกคือมัน perfect มากเลยค่ะน้องหนิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องหรือว่าการแสดงบนเวทีนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของนักร้องที่บอกว่าเลือกเพลงที่ตัวเอง ชอบหรือว่าคุ้นเคย เวลาที่เราบอกใครว่าเรา คุ้นเคยกับเพลงนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คือรู้ในทุกอย่าง รู้ในทุกโน้ตทุกจังหวะ ทุกอารมณ์นะคะ เมื่อกี้พี่ปังฝากบอกว่าอะไรนะคะ พี่ปังอยากจะพาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังนะคะ ขอให้โชคดีค่ะหนิง
V9 ครับน้องหนิงครับ
นี่ครับอ่ะ เห็นจอ
เชิญค่ะเชิญมานั่งพักก่อน